ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ เมื่อพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเรา เราจะต้องหวาดกลัวกับอะไรอีก อย่ายอมให้ปัญหาฉุดให้เราล้มลง อย่าให้ความล้มเหลว ความเจ็บปวด มาหลอกลวงว่าเราไม่สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ อย่าเปิดช่องให้มารเข้ามาโจมตีความคิด และเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความพ่ายแพ้ลงในชีวิตของเรา ถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเรา ใครจะขัดขวางเรา พระเจ้าที่รัก ลูกขอเชื่อมั่นในถ้อยคำของพระองค์ เมื่อพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายลูก ทำให้ลูกมั่นใจว่า ลูกกำลังยืนอยู่ในฝ่ายของผู้มีชัยชนะ ปัญหามากมายที่ลูกกำลังต่อสู้อยู่ ภาระหนี้สินที่เกินกำลังที่ลูกจะแบกรับได้ หรือความจำกัดในด้านต่างๆที่ลูกกำลังเผชิญอยู่ พระเจ้าจะเป็นผู้ช่วยเหลือปัญหาเหล่านี้ ลูกจึงขอวางภาระและปัญหาให้พระองค์เป็นผู้ดูแล ขอพระเจ้าประทานสติปัญญา ให้ลูกสามารถรับมือกับสิ่งต่างๆได้ ขอพระเจ้าประทานการเริ่มต้นใหม่ ประทานกำลังให้ลูกลุกขึ้นยืนได้ วันนี้ลูกขอประกาศว่าจะไม่มีความกลัวอีกต่อไป เพราะพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายลูกแล้ว ลูกจะผ่านทุกปัญหาไปได้ด้วยการช่วยเหลือ ด้วยกำลัง และด้วยการจัดเตรียมทุกสิ่งจากพระบิดา พระเยซูตรัสว่า เราบอกเจ้าแล้วไม่ใช่หรือว่า ถ้าเจ้าเชื่อก็จะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ลูกขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระสัญญาอันมั่นคง อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการคำอธิษฐานเผื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข 02 097 1900 กด 1